ร้องเพลงบ่ดัง
เพลงนักร้องที่ตายแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นๆ ก่อนเฮ้ย แต่งองค์ทรงเครื่องก่อนนะ เขาก็ลงได้สาย อันนั้นก็แม่นบ่ หุ้มให้นะ
โอ้ ผมคิดไกลว่ะ
มา
วิวไกลหลังกัน
มาไหนต้นจ๊ะ มาเนี่ย
ใจเย็นๆ เหรอวะ เออ เบ็ดกูได้
เข้าทางนี้ เข้าทางนี้เลย เพราะระบนค่ายยังไง
ฮะ ค่าโต อันเลิกก็สิเอาเนี่ย
เลิกซ้ำเลย
อันดี
เลิกซ้ำเลยน้ำ
ซ้ำนี้
เนาะ เนาะ
นี่เลย เข้ามาทางนี้
ย่อขึ้นจังหน่อยหน่อย ย่อขึ้นจังหน่อยหน่อย ย่อขึ้นเลยแม่ นี่
ยังมีขึ้น
มา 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 ทีมงาน ค่ายังค่าคน ปีนเลย ปีนเลย ไปเสร็จแล้วทีมงานมาเฮ็ดช่วยกันไหม โอ้ ยกอันนี้ขึ้น มา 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 มานี่ คุณตาเขย่ามันแรงหลาย เอามาจับอันนี้สิเขย่าให้นี่ เข้ามาใกล้ๆ แม่กล้องก็ได้ เฮ็ดตึกน้ำเด้อ
น้ำ มันเป็นเหี้ย
นี่มาจับนี่เขย่าอันนี้ให้มันออกเด้อ ไปเลยก็ได้ ไม้จับเนี่ยไว้นี่
มีทางออก
เอาไหม จับ จับ จับ
โอ้ย หมู
อันนี้บ่มองเฮ็ด
เฮ็ดของพยาบาล
นี่บ่
เอาขึ้นถึงบกพุ้นจั่งไปเสียเอา
โจมมานี่ โจมมันไหม มันสิพาไป โจมมานี่ โจมไป
กำลังโมเรื่องแหอยู่
พอ นี่เมี่ยงใครนี่
ปลายังเล็บ
ปลายัง
โอ้ย มันได้อยู่บ่
โอ้ย มีแต่ปลากา เอาไปเฮ็ดหยังกินเหรอ ปลากรอบบ่
ปลากรอบ
มา
สีสั้นสองคน
เอา สั้นเลยไหม
มาจับให้มันเล่น
นะ เชือกมัน ออกอยู่บ่ ปีนไปดู ปีนไปดู ปลาลงเลยกบ สิปีนนี่ออกนี่
ดิ ปลาซิว
นี่เป็นสีดองกะละมัง
โอ้ ปลานิลแล้วบ่
เก็บใส่เลย
เอาไหม เสียออกเลยนี่ นี่ใส่กุ้งกลม
ก็มีแล้ว มันตอนกลางคืน
คืนเป็นไป
เฮ็ดหัวแต่ว่าหลาย
เอาออกเลยไหม เฮ็ดหยังอยู่ เอาเลยไหม
ดึงเลยบ่ พุด
บ้า
โอ้ย หยุดมุกเลย
เบิ่งเด้อ วนละ ออกข้างหลังเด้กุ้ง
ออกนี่เลยนี่
โอ้ย มันบ่คือแยงเนาะ มันห่าง
เออ
ได้แต่ปลา โอ้
โอ้ โอ้ หลายเลย ก็คือยังท่าอยู่บ่
โอ้ย มันออกเดี๋ยว เดี๋ยว นอกแห นอกแห
เอ้า มาเสียนะมันยาก
นอกแห นอกแห
เก็บใส่ เอาเลยเด่น โอ้ ข้อน้อย
สุดละ
เว้น เว้น
ขึ้นเถิง
ขึ้นเถิง ขึ้นเถิง นี่ก็ต่อได้ขึ้นเถิงนี่ โอ้ย
ต่อต้นเตย
เกาะ
กูลงแค่จะยืนได้
บ่ค่อยอันนั้น มันเห็นนี่หยัง มันสิเอวหรือว่าปล่อยมันลอย
ที่ได้ต่อไง
จกน้ำหูต่อดิ
เออ มึงย่าน
งูเลย เออ ย่านอย่างงูปะ
งูต่อ
ก็ลมอยู่วะ เนี่ยมันคิดใต้น้ำอยู่วะ เดี๋ยว โอ้ น้อย
เขาก็ว่า เขาเรียกมา เขาก็ว่าสิเทเสียนี่เอาเมียมาลักคืน
มันขาดแล้ว
ก็ยังนี่
หูมันไงมันขาด ตกน้ำ เขาก็ปั้นนี่ขาด
ขวดไม้นี่
เออ ซิดมาใส่กู บ่แม่นมือ บ่แม่นมือ กูสิดึงขาดนู่น
ให้ซูมซีนอยู่เว้ยดู เอาไปกัน มีอยู่ มีอยู่
มี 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 โต๊ะเนี่ย
อยู่ อยู่ มีหยังนี่
ปลาตีน
ปลาตีน เออ ดำได้กัน
เออ เออ มีอยู่นะ มันสลาว มันสลาวมา
นี่เป็นตึกๆ
เอาไปเอาน้ำมันไหม
ได้เลยบ่
สารใช่เลยครับ แก้กินผัก
โต๊ะเนี่ย ตื่นโต๊ะเนี่ย
โอ้ ตัวห้าเสียบเต็ด
ขาด
ขาดแล้วกูบ่อยากเอาต่อลงเลย
เลี้ยวไปไหม เลี้ยวไปไหม เลี้ยวเลยสวาน บ่เอาทางขวา
ถืกกันเด้ ถืกพวกนั้นเด้ ตัวอันเหขาดกับปันนึงพี่
ห้าเสียบอันนี้ขาดเลย
เหได้สมัยขาดไง
บ่แม่น
อุ้ย กูมันก็มันตาย
ทางขวา
กูซื้อตีนใส่แหละ เอาตีนใส่ ตีนอันนั้นใส่
ได้บ่
นี่ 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 มาเบิ่งครับนี่
เอากุ้งเยี่ยมมันนะ
ปลานิล
ก็ให้เต็กเอากล้องเยี่ยมนะ
มาเก็บใส่กันมา
อุ้ย ไอ้บู เจอไอ้บู กล้องเยี่ยมหน้ารถกู เจอไอ้บูของมัน
อ้ายอย่าเก็บ
กูเสียวไปเห็นหยังปะบู
ตีคิว
หลายแท้ว่าตีคิว
มีปะบู บูแล้วกูปล่อยนะ ตัวนี่ดิมันกุ้งของ
กุ้งมาเด้ กุ้งก็ได้ผู้
หลายขนาด
ถ้าเป็นแยงแล้วโอเคเด้
เอาไปก้อยสนาม
ตักเอานะ
เอาไปก้อยตัวนี้
ตัวยังสามตัว
บ่มีประโยชน์ดอก
หลาย
ตักเอา
ใส่รถนี่ ตีถุงเอาใส่นี่ นี่แหละกินได้แน่เลย หมกบ่ได้บ่
ยำนะ
เฮ้ย
ก็เอาข้ามมาทางหลังต่อมันเลยลูก ในมือจะพาไปไกลมัน
ตีนเยอะ
โอ้ย มันขาดต่อ อันนี้เขาหาลัก อันนี้ยังว่าเขาลัก ไปใส่ ไปใส่ มา
บัดนี้จบ จบ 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 กาย กาย กาย
รถคันนี้มีระบบ ยก ยก ไป
งูเลย
แตกซะ แต่ยังบ่ได้กิน
ปาดนี่มันเพ้อๆ เลยนี่
โอ้ เป็นเบื่อ
หลายเติบ
ยังทันได้เขย่าซ้ำ
เขย่าเลย
เก่งเลย
คนตัวเดียว
ขึ้นทางเทิงพุ้นเด้อ มึงอย่าสั้นไหมต้นกา
ขึ้นไป
ขึ้นทางเทิงพุ้นนะ โอ้ วางลงนะ
โอ้ ขนาด
มันหลาย
เดี๋ยวสั้นอีก
สุดยอด สุดยอด
โอ้ย
ไปบัดนี้
นี่กุ้งตัวบักใหญ่ บักใหญ่ ปลาดุก สั้นลงเลย ปลาดุกก็มี ปลาดุกอีเอ็น
ที่เอาไปปล่อยนี่
โอ้ย คุณเด็กกุ้ง เก็บเอากุ้งค่ะ เก็บเอากุ้ง
กุ้ง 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 กุ้ง
เอ้ย กุ้งปลาหมึก
เอาไปก่อน
กุ้งล็อกเตอร์กิ้งขึ้นไปน้อง น้อง ที่เอากุ้งนี่ กุ้งล็อกเตอร์
อันนี้ อันนี้ละมัดไว้
จานข้าวหมา
กุ้งเตอร์
จานข้าวหมา ข้าวเหมืออย่างของอันนี้แหละ
กุ้งล็อกเตอร์
กุ้งค่ะ เก็บเอากุ้งค่ะ เก็บเอากุ้ง
กุ้งด็อกเตอร์
อ่ะ ปิดปากนี่ อันปิดปาก อันนั้นแม่ นั่นมันปลาตีนออก
ปิดปากอย่างเออ
แม่
อ่ะ ด็อกเตอร์เป็นอย่างวะ
ปากคนบ่
ว่าปลาสิตายอยู่นะ
ยิงเลย
ขึ้นมา แป๊บนี้
บ่มีให้เลย
โอ้
มันบ่ถึกแยง
อันครึ่งแห้งๆ พัดบ่มี
บ่แม่นบ่ถึกแยง
นั้นมันเป็นๆ อยู่
มันขิว
เออ มึงเอาอัน ภาพอันหยังวะ
กูเอาไม้เป็นใส่ได้งู กูเอาไม้ดิบใส่มันเลยขิว
งูอยู่ไส
เข้าไปในนี้
ไม้หยังวะ ไม้อัน
ไม้หัวหมาน
หัวหมาน เออ
นี่ดิ
โอ้ย ดู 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 ดู
ฮะ หมู
Are you shooting
เออ ต่อ เบอร์ ข้ามก็ได้ เพิ่นไปเอามอง ฮือมองขึ้นข้าม
โอ้ย สูบ่เชี่ยวชาญ สูได้ตำต่อพวกกูนี่ วุดวิด วุดวิดนี่ ต่อยังยกมือ
เนาะ เนาะ
แม่นงูเพิ่งบ่ อยู่นี่ก็มีนี่ต่อ
ไปเมื่อกี้นี่
โอ้ ที่นี่แขกหัวไว้ หาโจร